อย่าเสียงดัง อย่าเสียงดัง
คุณหลอกถ่ายผมไม่ได้หรอก
เอาให้คนอื่นกินเหล้ากินเหล้าเงียบๆเพราะว่า แคมปิงเราต้องเสียงเงียบ ASMR อะไรนะ
NSMR NSMR ASMR ASMR
อะไรนะ
ASMR
ว่าแต่เสียงแมวกิน
ASMR ASMR
ลาจุด112
ส้มเชงก้า
อ่ะดมสิตัวก็
ชนเราแบบ ASMR
อะไรนะ ฮัลโหลทุกคน ใกล้ๆคนต่อไป เขาบอกว่า
ลมแรงมาก
เหม็น
เขาใหญ่หนาวมาก ถึงแล้ว ลมแรงมาก
ต้องเหม็น
ผมก็เพิ่งรู้ เขาไม่ได้อยากมาเที่ยวหรอก เขาอยากมาถ่ายคอนเทนต์ อันนี้คอนเทนต์ที่17แล้วใช่ไหม กูก็เพิ่งรู้ คุณนึกว่าอยากมาแคมปิ้ง อ๋ออยากมาถ่ายคอนเทนต์
อุ่นค่ะตอนนี้ แต่ไม่มีใครยกตอนนี้
เติมไฟหน่อยได้ไหม
อุ้ยไม่นี่ สุดยอด
สุดยอด
ไม่ได้
17คอนเทนต์ กูมากูยังไม่ได้สักคอนเทนต์เลย17คอนเทนต์สุดยอด
โอเค